vivo ว าย สอง หนึ่ง นะครับ ราคาเต็มนี่อยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ตอนที่ออกมาใหม่ๆ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ สีสันสวยงาม รูปทรงเบาบาง น้ำหนักเบานะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณน้อยนะครับ เหมาะกับเด็กนักเรียน หรือว่าผู้สูงอายุไว้ทำงาน เล่นเฟซ ดูหนังฟังเพลง ดู TikTok ดู YouTube เล่นเกมได้นะครับ ใช้แอปธนาคารได้ เดี๋ยวมาดูสเปคเครื่องกันก่อนเลยนะครับ เป็นหน้าจอหยดน้ำความกว้างนี่อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันหกร้อย พิกเซลนะครับ เป็นหน้าจอกระจกแข็งกรอบพลาสติก ระบบตรวจสอบลายนิ้วมือ ข้อมูลเครือข่าย network นะครับ เครือข่ายที่รองรับก็มี จี เอส เอ็ม แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย รองรับระบบ สามจี สี่จี ใช้งานได้สองซิมนะครับ แรม สี่ จิก รอม หกสิบสี่ทับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ การ์ดหน่วยความจำเพิ่มสูงได้สูงสุดถึงหนึ่ง กิกะไบต์นะครับ อ๋อ ถึงหนึ่ง ที บี นะครับ พูดผิดขอโทษขออภัยด้วย ระบบการเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi แปดศูนย์สอง นะครับ จุดกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบพกพานะครับ เชื่อมต่อไร้สายระหว่างอุปกรณ์โดยตรงผ่าน Wi-Fi Direct Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ รองรับการถ่ายโอนข้อมูลแบบแฟลชไดรฟ์โดยตรง ช่องชุดหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ แถมมาด้วย Small Talk แล้วก็ชุดชาร์จนะครับ เครื่องแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ถ้าสนใจก็ลองตรวจสอบหรือว่าสอบถามข้อมูลไปที่ร้านค้ามือถือใกล้บ้านเราใกล้บ้านท่านนะครับ หรือว่าเข้าไปสอบถามดูในห้างว่ารุ่นนี้มันยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ มันเป็นมันออกมานานแล้วมันเป็นเครื่องเปล่าหรือว่ารถรางสต็อกนะครับถ้าไม่ซีเรียสเรื่องราคาหรือว่ายี่ห้อนะครับ เพราะว่าเราเวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ย เวลามันชำรุดเราขายต่ออย่างนี้มันจะได้ราคาน้อยนะครับ มันจะแตกต่างจากพวก Samsung พวก Oppo หรือว่า iPhone นะครับ แต่ก็เล่นได้นะครับ เล่นเกมได้ปกติ ใช้งานได้ปกตินะครับ เล่นเฟซดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม ประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ผมจะมีโทรศัพท์มือถือมาแนะนำเป็นระยะระยะนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ